Z T V.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ZTV มาแล้วนะครับในช่วง Z Street ครับผมขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu อยู่กับพี่ยุทธนะครับ
ครับ
พี่ยุทธนี่เราโชว์ท้ายเลยนะนะกับสติ๊กเกอร์ดูฮะโช้คอัพใหม่นุ่มนวลมั่นใจทุกโค้ง
ก็แอมทุกครั้งนี่แหละจะเห็นแต่ด้านหน้าใช่ไหม
ครับผม
ครั้งนี้โชว์ด้านท้ายบ้างเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากมาย แล้วก็ครั้งนี้ครับ
อืม
ถ้าแอมขับรถยนต์นั่งขับตามท้าย MU-X
ครับ
แอมจะเห็นสติ๊กเกอร์ตรงนี้อยู่ที่โช้คอัพด้านหลัง
เพราะอะไรพี่คือมีความใหม่เพิ่มเข้าไปเปลี่ยนโช้คใหม่
ตั้งใจอยากจะให้ผู้บริโภคได้ทราบนะครับว่ารถยนต์
ฮะ
isuzu ที่เราเนี่ยมีภาพจำมาโดยตลอด
ครับ
นุ่มนวลนั่งสบาย
อืม
วันนี้พยายามเน้นแบบนี้ครับว่าเนื่องจากรถยนต์เนี่ยปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ครับ
และรถยนต์เนี่ยมีสมรรถนะที่สูงขึ้นเยอะเลย
อืม
และเมื่อมาขับรถยนต์ Isuzu MU-X นะครับจะเป็น สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force หรือว่าสามจุดศูนย์
อืม
ดี ดี ไอ Max Force เนี่ยเหมือนกันเลยก็คือรถยนต์เนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีในการขับ
ครับ อืม
อัตราเร่งดีอะไรดี
ครับ
แต่อย่าลืมว่าวันนี้รถยนต์เมื่อมีความแรงเพิ่มขึ้น ต้องปรับความหนึบของโช้คอัพตามมาด้วย
อื ม
เมื่อปรับความหนึบทำอย่างไรดีเพื่อให้รักษาความนุ่มนวลไว้ด้วยนี่คือที่มาของคำว่า
ครับ ครับ
Stiff Flex ก็คือเป็นโช้คอัพสี่ต้นที่มาใหม่
ครับผม
โช้คอัพสี่ต้นที่มาใหม่นี่ก็คือติดตั้งในรถยนต์ Isuzu Mu-X รถยนต์จากโรงงานเนี่ยจะมีการปรับสเปค
ครับ
จะมีการปรับในส่วนของตัวโช้คอัพเป็นแบบ twin tube พร้อมๆกับการที่มีการใช้สเปคของตัวชิ้นส่วนด้านใน
ครับ
ระดับน้ำมัน
อืม
ที่เป็นตัวระบายความร้อนแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ
ครับผม
พร้อมๆกับตัววาล์วเปลี่ยนแปลงใหม่
อืม โอ้โฮ
ก็คือจะได้สองส่วนพร้อมกัน
ครับ
คำว่า stiff เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นภาษาทางเทคนิคก็คือว่าอยากให้รถคันนี้ดูหนึบขึ้น
ครับผม ครับ
แต่ถ้าหนึบขึ้นทำอย่างไรให้มันกระชับและนุ่มนวลด้วย นี่คือสิ่งที่มาของคำว่า
อืม
Stiff Flex ครั้งนี้ นี่คือรถยนต์ Isuzu Mu-X Active Elegant Ultimate อาร์ เอส
อืม
ไล่จากรุ่นคุ้มค่าใช้งาน หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านวันนี้พศนี้ครับ
อืม
ใส่ เอ ดี เอ เอส เข้าไปด้วย
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าเป็น เอ ดี เอ เอส ที่เป็นกล้องหน้าคู่
ครับ
สเปคสูงกว่ารถในระดับเดียวกัน
อืม
อันนี้คือครั้งแรก
ครับ
ราคาเดิมครบมาก ทีนี้ขยับจาก Active เป็น Elegant
อาครับผม
Elegant เนี่ยมีเรดาร์เพิ่ม ก็คือมีกล้องหน้าคู่
อืม
เอ ดี เอ เอส ด้วย เมื่อก่อนไม่มีนะ
ครับ
Active Elegant ไม่มีกล้องหน้าคู่
อ๋อ
วันนี้คือใส่ทั้งคู่แล้ว
ครับ
ก็คือ เอ ดี เอ เอส มาแบบขั้นเทพเลย
ครับ
อันต่อมาคือถ้าเป็น Elegant เนี่ยก็คือใส่เรดาร์อยู่ในกันชนท้าย
อืม
ขณะถอยอาจจะมีมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านด้วยความเร็วไม่ทันสังเกต
ครับ ครับ
ก็จะมีตัว Rear Cross Traffic Alert
อืม
Rear Cross Traffic Brake อะไรพวกนี้นี่คือสิ่งที่เติมเข้ามาให้
ครับ อืม
Ultimate คือรุ่นท็อปแต่ไม่ได้แต่ง
ครับ
อาร์ เอส นี่คือคันนี้เลยแต่งทั้งคันหลังคาดำล้อแม็กสีดำลายใหม่ข้างในดำแล้วก็ราคานั้นถ้าเทียบกับตลาดแล้วคือพิเศษกว่าคนอื่นแน่ๆ
ครับ อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเสริมตรงจุดหนึ่งนะฮะที่ผมอะเอาไปถ่าย
ครับ
ในช่วงของท่องเที่ยวก็คือ
ครับ
Z Travel เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นรถที่ขับดีมากนะครับแล้วก็นั่งสบายในทุกช่วงเลยไม่ว่าจะแถวหลังสุดแถวกลางแล้วก็ด้านหน้า
ครับ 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 พิยุทธเองนะ
อ่าเป็นไงพี่
กรุงเทพเขาใหญ่ใช้รถบนเขาใหญ่แล้วขับกลับมากรุงเทพ
อัตราประหยัดผมว่าน่าจะ
สิบเอ็ด สิบสอง
เกินไหมสบายสบาย
สิบเจ็ดจุดห้า
โอ้โห number one อยู่แล้ว isuzu เรื่องของความประหยัด
ครับ
แล้วก็เรื่องของความคุ้มค่า
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับในช่วงของ Z Street ครับผมขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับ